หัวจะปวดอีกแล้วสำหรับ DREAM S5 สาเหตุอยู่ในกระเป๋ายังไม่บอก เรา เช็คสายแล้วไม่มีตรงไหนที่ว่าลงกราวลงดินช็อตนะ สรุปว่า นี่ไง ฟิวขาดเป็นกำแล้ว ยังหาไม่เจอว่า มันเป็นเพราะอะไร ฉะนั้นเดี๋ยว เราต้องรื้อสายเช็คกันก่อน พอใส่ขั้วแบตปุ๊บฟิวขาดใส่ขั้วแบตปุ๊บฟิวขาด <laughs> สวัสดีวัยรุ่นภูทรสำหรับระบบสายไฟของ DREAM S5 คันนี้ ใส่ ขั้วแบตเสร็จ ฟิวเมน 15 แอมป์ตัวฟ้านะขาด เนี่ย หลายตัวแล้ว ทีเนี้ย เรา จะหากันก่อนว่ามันเป็นที่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอก ก็ ติดตามกันได้เลย <laughs> โอเค หลังจาก หัวจะปวด <laughs> หมดฟิวไป เกือบ10ตัว นะครับ ถึงจะเจอสาเหตุอยู่ในกระเป๋ายังไม่บอก <laughs> เรามาดูก่อนว่ามันสตาร์ทติดหรือยัง นะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ <laughs> จะ slow อยู่ไม่อยู่ แต่เราแก้ที่มัน ให้ฟิวไม่ขาด <laughs> เนี่ยเกือบ10ตัวนะ ก็ลองคิดค่าฟิวเพราะว่าหากันปวดหัวเลย ฉะนั้น อย่าพึ่งหนีไปไหน เดี๋ยวบอกท้ายคลิป หลายๆคนเคยใช้แล้วนะครับสำหรับ BNK Engine Cleaner ไว้ล้างคราบน้ำมันล้างเครื่องล้างห้องเครื่องคราบจระบีคราบเขม่าในท่อไอดีก็แล้วแต่ แล้ว เกิดปัญหาว่าถ้าสั่งทีละลิตรทีละลิตรแบบนี้ มันจะเสียค่าส่งเยอะ ฉะนั้น ใครอยากได้แบบไปผสมเองที่บ้านเพื่อประหยัด ก็เอาหัวมันไป1ลิตรแล้วไปผสมน้ำอีก4ลิตรถึง5ลิตรจะได้เป็นน้ำยา5ลิตรถึง6ลิตรอะ แบบนั้นจะถูกกว่า ก็ทักแชทกันมาดีกว่า นะครับ แบบนั้นก็เดี๋ยวผมจะลงตะกร้าไว้ให้ด้วย ทีนี้ หัวจะปวดเลย สำหรับคันนี้หมดฟิวไปหลายตัวแต่จำเป็นนะครับจำเป็นต้องหาให้เจอ ผมก็รื้อสายไฟออกมาหมดเลยทีแรกอะ แต่ที่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลานะมันนานคือเราหาเจอแล้วเดี๋ยวมาบอกเล่า90กันดีกว่า <laughs> ฉะนั้นง่ายๆนะครับ ไม่ง่ายหรอก เพราะ กว่าจะเจอ หรือว่าหลายคน เจอแล้วก็คอมเมนต์มา อาการที่แรกนะครับ น้องมันเอามาแล้วบอกว่า ใส่ฟิว ก็ฟิวตัวเนี้ย เขาเรียกว่าฟิว main นี่เห็นไหม <laughs> ฟิว ก็คือฟิว main 15 แอมป์แต่ 15 แอมป์มันหมดแล้วทีนี้ก็เลยเอา 20 มาลอง อันนี้ติดแล้วไม่ขาดแล้วนะ พอเสียบปุ๊บขาดเสียบปุ๊บขาด อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นเพราะอะไรเช็คสายแล้วไม่มีตรงไหนที่ว่า ลงกาวลงดินช็อตนะ สรุปว่า เป็นที่อะไร <laughs> เด้ แผ่นชาร์จช็อตนี่อยู่ในกระเป๋ามันอยู่ในกระเป๋า <laughs> นี่ไง เช็คราคาแล้วอยู่ที่ พันต้นๆนะครับ อันนี้ก็เอาอีกคันหนึ่งมาใส่อยากดูไหมว่ามันช็อตจริงไหมนะดูฟิวเลยลงทุนฟิวอีกตัวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ จะได้รู้ไป ผมก็เอา เนี่ยถอดมาแล้วก็ใส่กับตัวนี้นะ และสังเกตตรงนี้สังเกตที่นี่ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปดูว่ามันจะแป๊กไหม ถ้ามันแป๊กอะดูนะ เรียบร้อย เห็นไหมแป๊กเลย เห็นไหม ขาดเลยนะครับขาดเลย โอเคสำหรับเคสนี้ อย่างแรกคือค่าไล่ก่อนนะครับ300ค่าฟิว10 กว่าตัวก็คิดไปตามจำนวนแล้วก็แผ่นชาร์จถ้าให้เราเบิกให้ก็1,000 กว่าบาทรวมๆแล้วก็1,000 กว่าบาทเนาะ แต่อันนี้ใช้ดีนะครับ <laughs> คราบน้ำมันคราบจระบีคราบเขม่า <laughs> คราบฝุ่นนะ แต่ว่า พวกแคร้งพวกอะไรที่มันเป็นติดดินแบบนี้ต้องใช้อีกตัวหนึ่งกำลังเทสอยู่ อันนี้เราใส่กลับไปนะ นะ ก็ ประมาณนี้ใช้งานได้เดี๋ยวขี่ให้ดูว่ามันจะใช้ได้จริงไหม <laughs> ก็ ลองขี่ดูเบาๆนะครับสำหรับเคสนี้ <laughs> หัวจะปวดเลย กว่าจะเช็คแต่ละจุดได้ สรุปแล้ว ถ้าเบิกแผ่นชาร์จแท้คันนี้ก็อยู่1,000 กว่าบาทนะก็แผ่นชาร์จก็1,000 กว่าแล้ว ค่าเช็ค300ค่าฟิว นั่นแหละประมาณนั้นตามเราคิดตามจริงเนาะ แต่นั่นแหละ ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าใส่ฟิวแล้วขาดฟิวเมนนะครับฟิวเมน15 แอมป์15 แอมป์นะ ตัวสีฟ้า ก็เราลองถอดปลั๊กแผ่นชาร์จสีดำออกดูแล้ว ถ้าถอดปลั๊กแผ่นชาร์จสีดำออกแล้วไม่ขาดก็ลองแผ่นชาร์จดูก่อนนะเพราะอันนี้รถมันก็ยังใหม่สายไฟ ไม่น่าจะขาดก่อน ดีแล้วที่หาเจอนะครับ ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆนะอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่า ทุกคนก็เก่งได้ครับ <laughs>